เรื่องของการหาเสียงนะการหาเสียงเนี่ยเราต้องมาคุยกันเยอะเลยเพราะหลายคนบอกว่ากฎกติกามารยาทต่างๆเป็นอย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเรื่องของสื่อโซเชียลนะตรงนี้จะว่าไปก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับการเลือกตั้งอบตเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ทางกกตวางแนวทางไว้อย่างไรบ้างคะในเรื่องระเบียบหาเสียง
ครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระเบียบหาเสียงนะครับก็
ค่ะ
ลำดับแรกเลยครับก็คือการควบคุมเรากำกับดูแลควบคุมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือควบคุมด้วยค่าใช้จ่ายการเลือกตั้ง นะครับ อันที่สองควบคุมด้วยกฎหมายที่ทำผิดกฎหมายเลย
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะท่านจรุงวิทย์ว่าใครหาเสียงในรูปแบบอย่างนี้ดำเนินการแน่
เกี่ยวกับเรื่อง ครับอย่างเช่นซื้อเสียงครับที่ผ่านมาเลือกตั้งท้องถิ่นมีการจับกุมนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีการเจ้าที่ตำรวจมีการจับกุมด้วยอะไรด้วยนะครับว่าเอาเงินไปจด ไปจดบัญชีประชาชนแล้วไปแจกเงินอะไรต่างๆแล้วมีการจับกุมอยู่นะครับ ถูกดำเนินคดีแล้วก็ถ้าเกี่ยวพันกับผู้สมัครนะครับก็มีการไต่สวนด้วยนะครับ ไต่สวนโดยเจ้าที่กกตคดีอาญาดำเนินคดีโดยเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นะครับแยกกันเลยนะครับ
ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจเจ้าที่กกตก็มีการไต่สวนไต่สวนถ้ามันเกี่ยวพันกับผู้สมัครก็คือใบแดง เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งแน่นอนนะครับ
หมดสิทธิ์เลย อ๋อค่ะ
ครับลักษณะนี้ถ้าเกิดเป็นหลังประกาศก็ส่งที่ศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาค
อืม
นะครับเพื่อให้ให้มีคำสั่งเรื่องเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปีครับ